ไปที่มีสิทธิ์นะคะ ออกมาเรียกหมอนรองคอก่อน ได้แก่
5 บาท 10 บาทดีคะ
พี่พรทิพย์
เอาขอ5 บาทค่ะ
ขอ5 บาทนะคะ
ค่ะ
วันเกิด
ไปไหนกันเอ่ย ไปเบตงเหรอคะวันนี้นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ นี่เป็นจุดแรกของทริปคุณครูนะคะ ทริปครูก็จะไปกับคณะสนองทัวร์นะคะ เราจะไปใต้สุดของประเทศไทยนะคะ จุดปลายทางของเราคุณครูจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสบรรยากาศที่เบตงค่ะเบตง
เรามารุ้นกันนะคะ ไทยท่านแรกจะมีสิทธิ์เลือก ขออนุญาตคนสุดท้ายนิดนึงนะคะ เป็นไงคะคนสุดท้าย ไม่ได้เลือก อ่ะโอเคมาค่ะ
และ
โอ้ยคนแรกนั่งข้างหน้าเลย พี่ยุ้ยค่ะ พี่ยุพา พี่ยุ้ยเอาตัวไหนคะ สีนี้เลยเหรอคะ สีน้ำเงินนะ
คนขับของเรามีมาด้วยกันทั้งหมด 2ท่านคือน้องรถบัส
ผ่านไปแล้วค่ะนะคะ เอาตัวนี้อ่ะพี่ถาจับให้น้องบุ๋มหนึ่งอันค่ะ
นิ่มขนาดไหน
เดี๋ยวให้น้องบิ่มประกาศค่ะ ใครเป็นท่านต่อไปที่มีสิทธิ์นะคะ ออกมาเรียกหมอนรองคอก่อน ได้แก่ พี่พรทิพย์
แต่ตอนนี้เป็นจุดแรกที่คุณครูหยุดพักทานอาหารนะคะ เป็นมื้อแรกของสนองทัวร์ค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะได้สัมผัสกันนะคะ ก็คืออาหารหลากหลายที่เป็นครัวบ้านฝันนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะมาร่วมรับประทานอาหารกับคณะของเรานะคะ ร่วมทานอาหารกันนะคะ บรรยากาศของคณะเรานะคะ ค่ะนี่ทีมของเรานะคะรับประทานอาหารมื้อแรกค่ะ ที่นี่ของครัวบ้านฝันนะคะ
แก้วนี้เลยค่ะยากหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ
อ๋อมีโต๊ะแล้วใช่ไหมโอเค
นี่ ค่ะค่ะ นี่คณะของเรา
5 บาท 10 บาทเองคะ
เอาขอ5 บาทค่ะ
ขอ5 บาทนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อาหารจาน อาหารมื้อแรกนะคะ VIP VIP ค่ะ
พี่หมอนถ่าย พี่
มีน้ำพริกปลาทู
จัดให้พวกทัวร์เรา
ค่ะค่ะ
VIP
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ คำแรกของคุณครูนะคะ น้ำพริกปลาทูค่ะ
เขาเรียกวัดอะไร
อื
ที่มีไก่เบตงอ่ะ
อร่อยมาก
วัดอะไร
พี่แดงเป็นไงบ้าง อร่อยมาก
วัดสระแก้วศรีสันเพชร
อร่อยมากเลยค่ะ สนองทัวร์นี่สุดยอดเลย บริการดีมากเลยนะคะ
บริการดีราคา
จัดทัวร์ก็ไม่แพง มื้อแรกก็อย่างนี้แล้วนะคะ สุดยอด กันเลยนะคะ ค่ะ อร่อยมาก
นะคะคนที่อายุเยอะหน่อยนึงนะคะกำลังกินข้าวอยู่ วันเกิด
โอเค นะคะ ค่ะจะพายเรือไปไหนกันเอ่ย ไปเบตงเหรอคะอาหารมื้อแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ครัวบ้านฝันจังหวัดเพชรบุรีนะคะนำโดยคณะสนองทัวร์ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อนะคะ เพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของเราก็คือ เบตงค่ะ แต่ระหว่างเส้นทางนั้นจะไปสัมผัสอะไรนั้นตามไปเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คุณครูจะขึ้นรถแล้วนะคะ รถกำลังจะออกค่ะ